จดหมายฉบับนี้ครับก็ได้เท้าความเล่าให้ฟัง บอกว่าเรื่องมีอยู่ว่าวันที่ ห้า สิงหาคมครับผมและชุดปราบปรามยาเสพติดของสภ.เมืองนครสวรรค์ออกปฏิบัติหน้าที่จับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางมาได้สองคนชายหนึ่งหญิงหนึ่งทั้งสองคนนี้เป็นแฟนกันพอถึงโรงพักก็เลยแยกกันสอบปากคำครับใช้เวลาสักพักหัวหน้าชุดที่สอบปากคำผู้ต้องหาที่เป็นชายเดินไปบอกกับผู้กำกับว่า นายครับมันยอมจบที่หนึ่งล้าน
อืม
ผู้กำกับเหมือนกับกึ่งกึ่งโมโห
ค่ะ
ตะโกนกลับมาอย่างเสียงดังเลยฮะบอกว่าได้ยินกันหลายคน ล้านเดียวมันจะไปพออะไร เรียกมันสองล้านสิวะ
ไม่พอนะ จะเอาให้ได้สองล้านนะ
ครับแล้วก็บอกว่าพวกเองเนี่ยมันได้ไม่ได้เรื่อง มาเดี๋ยวฉันเอง แต่ใช้คำที่หยาบกว่าที่ผมใช้เยอะนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นฮะผู้กำกับของผมก็เดินมาหาผู้ต้องหาผู้ชายคนนี้ เอาถุงดำมาคลุมหัวต้องการจะทรมานน้องเขาด้วยความที่จะอยากได้เงินเพิ่มอีกหนึ่งล้าน ปรากฏน้องที่เป็นผู้ต้องหาคนนั้นขาดอากาศหายใจและตายลง ส่วนผู้กำกับเลิกลักทำอะไรไม่ถูกไปครู่หนึ่ง ได้แต่สั่งพวกผมว่าไปลบกล้องวงจรปิดแล้วเอาศพไปส่งโรงพยาบาล บอกกับหมอว่ามันเสพยาเกินขนาด
อืม
แล้วสั่งให้หัวหน้าศูนย์ห้า
ค่ะ
อันนี้ก็หมายถึงชุดของยาเสพติดนะครับ ไปคุยกับผู้ต้องหาฝ่ายหญิงว่าแฟนมันช็อกตายเพราะเสพยาเสพติด แล้วตกลงกันว่าไม่ต้องพูดอะไรเพื่อแลกกับอิสรภาพของเธอ หลังจากนั้นก็ส่งศพไปที่โรงพยาบาล แล้วก็มีผลในทางคดีชันสูตรพลิกศพออกมาในวันที่หกสิงหาคม พวกผมพร้อมให้รายละเอียดและปากคำครับแต่ตอนนี้ขอยังไม่เปิดชื่อจริงเพราะสิ่งที่พวกผมรู้สึกแย่เข้าไปอีกก็คือหลังจากเกิดเหตุ ก็ต้องยอมรับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้กลัวหมดแน่นอน
ค่ะ
ผู้กำกับครับไปเรียกพ่อของน้องที่ตาย พร้อมกับเอาเงินอุดปาก
อืม
และหันมาบอกลูกน้องว่านี่จะกลัวอะไรเงินมันซื้อได้ทุกอย่าง
โอ้
นี่คือคำบอกเล่าจากจดหมายฉบับนี้